สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวของคดีฆาตกรรมนักศึกษาในรัฐไอดาโฮมาอัปเดตให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ และถ้าหากว่าใครที่มาฟังคดีนี้เป็นครั้งแรก สามารถติดตามชมคลิปเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ สิบ ได้ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิปนี้ หรือสามารถดูได้ที่คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งคดีนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีนักศึกษา สี่ คนที่มีชื่อว่า อีธาน เคลลี่ เซนา และแมดิสัน ได้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ในบ้านเช่าเลขที่ หนึ่งหนึ่งสองสอง King Road Moscow Idaho และต่อมานะคะ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมนายไบรอัน คริสโตเฟอร์ โคเบอร์เกอร์ ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาเอก ด้านอาชญาวิทยา ที่ Washington State University ในข้อหาฆาตกรรมนักศึกษาทั้ง สี่ คนค่ะ สำหรับข้อมูลเดิมนะคะ ผู้พิพากษาได้มีการกำหนดวันในการเริ่มไต่สวนคดีของนายไบรอัน นั่นก็คือวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ปรากฏว่าอัยการได้มีการร้องขอให้มีการเลื่อนการไต่สวนคดีออกไปก่อน ซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่มีการกำหนดวันนัดไต่สวนที่แน่นอนค่ะ และเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่า คดีนี้เป็นคดีที่มีความสำคัญ และมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต จึงมีความเป็นไปได้ว่า ทั้งฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลย อาจจะยังไม่มีความพร้อมด้วยกันทั้งสองฝ่าย จึงเห็นพ้องต้องกันให้มีการเลื่อนวันไต่สวนคดีออกไปก่อน โดยเฉพาะในส่วนของอัยการ อาจมีความเป็นไปได้ว่า อัยการต้องการที่จะหาหลักฐานให้ได้มากที่สุดและแน่นหนาที่สุด เพื่อที่จะให้คณะลูกขุนได้พิจารณาการโหวตให้ลงโทษประหารชีวิตกับนายไบรอันเท่านั้น ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งจากศาลไม่ให้มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆในทางคดี แต่ผู้สื่อข่าวก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า เมื่อช่วงเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เจ้าหน้าที่ได้มีการขอหมายค้นเพื่อเข้าตรวจหาหลักฐานกับบริษัทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ธนาคารต่างๆ รวมถึงบริษัทที่ทำการขายมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ โดยในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจยึดหลักฐานเอกสารข้อมูลจากหลายบริษัทด้วยกัน ซึ่งเป้าหมายของการสืบสวนนะคะ เป็นการค้นหาข้อมูล ประวัติการซื้อขาย เส้นทางการเงิน สถานที่ที่มีการติดต่อเรื่องต่างๆ ข้อมูลการพูดคุยผ่านทางอีเมล รวมถึงประวัติการใช้โทรศัพท์ในการติดต่อทำธุรกรรมต่างๆอีกด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับหมายค้นเหล่านี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นที่เปิดเผยว่าหลักฐานต่างๆที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นและยึดมานั้น มีรายชื่อเป็นของใครบ้าง นอกจากนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายหลายคนก็ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับหลักฐานที่อัยการมีตอนนี้ว่า เจ้าหน้าที่มีแค่ปลอกมีดที่มี ดี เอ็น เอ ของนายไบรอันติดอยู่ แต่หลักฐานสำคัญที่เป็นตัวมีดที่คาดว่าใช้ในการก่อเหตุนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะหาหลักฐานชิ้นนี้มาใช้ประกอบในสำนวนได้ ดังนั้นการเตรียมหลักฐานในส่วนอื่นๆ จะต้องมีความเชื่อมโยงที่จะทำให้คณะลูกขุนเชื่อ โดยปราศจากข้อสงสัยใดๆ ว่าจำเลยได้กระทำความผิดจริง และข่าวคราวล่าสุดของคดีนี้นะคะ ทางทีมงานทนายความของฝ่ายจำเลยได้ร้องต่อศาลเพื่อขอเอกสารข้อมูลการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการได้มาของ ดี เอ็น เอ ของนายไบรอันค่ะ ซึ่งผู้พิพากษาก็ได้มีการกำหนดเวลาให้กับทางฝ่ายอัยการในการยื่นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอ็น เอ ที่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ได้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า ไอ จี จี หรือ Investigative Genetic Genealogy ให้กับผู้พิพากษาเพื่อทำการตรวจสอบภายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เท่านั้น โดยท่านผู้พิพากษานะคะ ได้อธิบายเพิ่มเติมด้วยว่า เนื่องจากเทคโนโลยีที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยในครั้งนี้ เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ที่เพิ่งใช้กันมาไม่นาน และตัวท่านเองก็ไม่คุ้นเคยกับการหาหลักฐานด้วยวิธีแบบนี้มาก่อน ดังนั้นนะคะ ท่านผู้พิพากษาจึงต้องการเวลาในการศึกษา และทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดของวิธีการนี้ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะส่งต่อเอกสารข้อมูลให้กับทีมงานทนายความของฝ่ายจำเลยในขั้นตอนต่อไปค่ะ ซึ่งสำหรับเทคโนโลยีที่เรียกว่า ไอ จี จี นี้นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือวิธีการเทคโนโลยีว่าด้วยพันธุศาสตร์เครือญาติ เนื่องจากว่าในคดีนี้ เจ้าหน้าที่ได้หลักฐาน ดี เอ็น เอ ของชายต้องสงสัยจากปลอกมีดที่พบในบ้านที่เกิดเหตุ ซึ่งก่อนที่จะมีการจับกุมนายไบรอันนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ได้นำขยะที่ถูกทิ้งในถังบริเวณหน้าบ้านของนายไบรอันไปตรวจสอบ และสามารถตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของพ่อนายไบรอันที่มีความคล้ายคลึงกับ ดี เอ็น เอ ที่ปลอกมีด และนั่นจึงเกิดการสร้างแผนผังเทียบเคียง ดี เอ็น เอ ของคนร้าย และนำมาซึ่งการจับกุมตัวนายไบรอันในที่สุดค่ะ ซึ่งก็สรุปได้ว่า ไอ จี จี เป็นวิธีที่ เอฟ บี ไอ ใช้ในการจับกุมตัวนายไบรอัน โดยสืบจาก ดี เอ็น เอ ของเครือญาติที่ใกล้ชิดกับนายไบรอันนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในหลายรัฐของอเมริกาได้ออกกฎหมายห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้วิธีการนี้ในการสืบคดีเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์อีกว่า การใช้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีตัวนี้ มันมีความคุ้มค่าหรือไม่ เพราะหลายคนคิดว่าเราควรมีขอบเขตมากน้อยแค่ไหนที่จะแบ่งกั้นระหว่าง ดี เอ็น เอ ส่วนตัวกับการใช้ ดี เอ็น เอ เพื่อสังคมส่วนรวม ซึ่งพอมีข่าวเรื่องนี้ออกมานะคะ ก็ทำให้หลายๆคนมีความกังวล ว่าทีมงานทนายความของนายไบรอันจะใช้จุดอ่อนตรงนี้เพื่อใช้ต่อสู้คดีหรือไม่ และล่าสุดนะคะ หลังจากที่มีการเลื่อนวันนัดไต่สวนคดีออกไปก่อน โดยที่ศาลก็ยังไม่ได้กำหนดวันเวลาที่ชัดเจนนั้น ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานข่าวว่า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และก็วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็ได้เข้าไปเก็บหลักฐานในบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ตามแผนการเดิมของทางมหาวิทยาลัย กำลังจะมีการทุบบ้านหลังนี้ทิ้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต และทีมงานทนายความของฝ่ายจำเลย ก็ได้ทำการร้องขอให้เก็บบ้านที่เกิดเหตุไว้ก่อน จนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการไต่สวนคดี และจากการร้องขอในครั้งนั้นนะคะ ก็ทำให้ทางมหาวิทยาลัยได้ทำการชะลอ และเลื่อนวันในการทุบบ้านไปก่อนค่ะ ซึ่งก็สร้างความดีใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ การเข้าไปทำงานของ เอฟ บี ไอ ในบ้านที่เกิดเหตุในครั้งนี้ ก็ทำให้หลายคนมีความกังวลเกี่ยวกับหลักฐานทางคดี ว่าจะมีเพียงพอที่จะเอาผิดกับนายไบรอันได้หรือไม่ สำหรับจุดนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นอดีต เอฟ บี ไอ ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่า การเข้าไปทำงานของ เอฟ บี ไอ อี อาร์ ที ในบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง หลังจากที่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมผ่านมาจนเกือบจะครบปีแล้วนั้น เป็นการเข้าไปเก็บหลักฐานในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้ได้รายละเอียดของที่เกิดเหตุมากที่สุด ทั้งภายนอกและภายในตัวบ้านค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ชุดนี้ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี และมีฝีมือระดับชั้นแนวหน้า ที่สำคัญนะคะ มีการใช้กล้องเลเซอร์สแกนสามมิติตัวใหม่ล่าสุด เพื่อสแกนเก็บข้อมูลของสถานที่เกิดเหตุ สร้างแบบจำลองเสมือนจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะคะ จะทำให้สามารถมองเห็นและเข้าใจถึงความเป็นจริงของโครงสร้างของตัวบ้านที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจน ผู้ชมสามารถวัดระยะได้ เช็คองศามุมเอียงต่างๆได้ ในมุมมองถึง สามร้อยหกสิบ องศา ประหนึ่งว่าคนที่เห็นภาพ ทรี ดี นี้ได้เข้าไปอยู่ณสถานที่แห่งนั้นจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ อดีต เอฟ บี ไอ ท่านนี้ก็ยังให้ความเห็นอีกว่า การหาหลักฐานเพิ่มเติมของอัยการในครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อเข้าสู่กระบวนการไต่สวนคดี อัยการจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ที่จะนำหลักฐานสำคัญต่างๆ มาแถลงในศาลให้คณะลูกขุนได้พิจารณา เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม หลักฐานที่นำมาแสดงต่อคณะลูกขุนนั้น มีความแม่นยำและเที่ยงตรง อัยการก็จะสามารถตอบคำถามได้ว่า ทำไมฆาตกรถึงเข้าไปทำร้ายนักศึกษาทั้งสี่คนจนเสียชีวิต โดยที่ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในบ้านไม่มีใครได้ยินเสียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือถ้าหากคนที่รอดชีวิตได้ยินเสียงการต่อสู้กัน ตำแหน่งของผู้รอดชีวิตอยู่ตรงส่วนไหนของบ้าน ทำไมถึงไม่สามารถออกมาช่วยเหลือคนที่เสียชีวิตในคืนวันเกิดเหตุได้ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ภาพถ่าย ทรี ดี จะทำให้คณะลูกขุนเห็นภาพและเข้าใจได้อย่างชัดเจน ว่าคนร้ายมีขั้นตอนการลงมือ และมีวิธีการหลบหนีได้อย่างไรบ้าง รวมถึงคณะลูกขุนนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นภาพหลักฐานต่างๆ ที่มีอยู่ในสถานที่เกิดเหตุได้เสมือนจริง โดยเฉพาะปลอกมีด ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่สามารถเชื่อมโยงถึงการใช้เทคโนโลยี ไอ จี จี ที่ทำให้เก็บ ดี เอ็น เอ ของคนร้าย และนำมาสู่การจับกุมนายไบรอันในที่สุดค่ะ สำหรับคดีนี้นะคะ ถึงแม้ว่าทีมงานทนายความของฝ่ายจำเลย จะร้องขอต่อศาลไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดสดในวันไต่สวนคดี แต่ล่าสุดท่านผู้พิพากษาก็ได้มีการพิจารณาอนุญาตให้มีการถ่ายทอดสดในวันที่มีการไต่สวนคดีฆาตกรรมนักศึกษาทั้งสี่คนได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดของศาล ซึ่งจะมีรายละเอียดหรือข้อตกลงต่างๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ได้แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการกำหนดวันนัดไต่สวนคดีให้เร็วที่สุด และถ้าหากมีข่าวคราวเพิ่มเติมของคดีนี้ ทางช่อง MoomD จะรีบทำคลิปมาให้ชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ